อ๋อถ่ายรูปถ่ายรูป ถ่ายรูปถ่ายรูป
หลานร้อนหลานร้อน
นี่ฮะ นี่ฮะ ทุกท่าน
เลยเอาบัตรให้เบียร์2 ใบ
ท่านฮะโอ้โหฮะ ไปไหนครับเนี่ย
อ๋อจะไป นั่นครับบึงบรเพชรครับ
นี่โอเค
พอดีจะไปกินไหลบัว
บัวไหล เบื่อคอนมา สภาพฮะ ถึงแล้วนะครับตอนนี้ เรือยอชที่เราเช่ากันไว้ฮะนี่ มีสมาชิกนะฮะ อย่างน้อย20 กว่าคน เดี๋ยวขึ้นเรือกัน
มันจะฟินอย่างนี้
ขอเสียงหน่อยน้องสาว ฟินไหมพี่
สุดยอดครับ
ไอ้โจจะไปหาคุณแม่
วิดีโอ อย่ายุ่งกับผมนะเฮ้ยโอ้โหขับเลยเหรอ คุณขับเลยเหรอ
ดูเขาขับเรือนะดูเจ้าของ
เฮ้ยมันเจ้าของเรือนี่หว่าเนี่ย เป็นไงบ้างครับ
อร่อยหรือสนุก อร่อยหรือสนุก
หิว
หิวไง
นี่ต้องเสริมหน่อยนะ น้องสาว
อย่าเพิ่งนะ หยุดก่อนนะ ไม่ใช่ ไอ้ตู่ slow motion นี่ถ่ายได้ใช่ไหม ไม่ใช่เอานะ อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะ1 2 3เอ้า
นี่คือบรรยากาศที่ ทุกคนเมาแล้ว อะไรนะ ลุย
ป้า ขามันจะจิกวะน่ะ ขาลูกจะจิกเปล่า
อ้าว ขอถามความรู้สึกหน่อยหลาน
ผู้ชาย
เป็นไงบ้าง
ชิวครับ
นี่เดี๋ยว
ถอดไหมดีเทนเนอร์ถอดไหม
เฮ้ยเดี๋ยว เป็นไงครับ
โอ้สบายสบายครับ
ครับครับครับ
จับตรงไหนวะ ลูกพี่ แบบตะกี้นะ แบบตะกี้ความบอกวะ แบบตะกี้ความบอกวะ
พี่ได้มาเหรอ
คนตกปลาได้
เดี๋ยวจะย่างด้วยแล้วก็กินสดด้วยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวสดเดี๋ยวหนูจะ ล้างโซดาให้จะได้ คิดตังค์ปะเนี่ย คิดค่ะ
แม่ครัวสมาชิกรอกินอยู่ ภาคไหนภาคเหนือครับ
เนี่ยชกที่พี่ตกได้เนี่ย เนี่ยค่ะ เราอยู่ได้เพราะพี่เขาค่ะ
ให้2,000เมื่อกี้เนี่ยได้เลยปลาหมึกครับ
เอาใส่ดิบอะใส่ดิบแล้วใส่เตา
น้องเพลงไอเนยไปเอามา
ดิบอยู่ใต้นั้นน่ะเขาดิบปลากันนู้นก็ได้ไงข้างนอกนั่นน่ะ
อัดฉีดแม่ครัวหน่อยดิ เดี๋ยวแม่ครัวทำให้อร่อย
เดี๋ยวย่าง
สดก็ลงสดมาเลยลองดิ พี่ อาจารย์นวดติดมือพี่อ่ะตันหนวดให้หน่อย ลองเลยพี่เลิม
ลองจับหนวดดูพี่มันยังหนึบอยู่เลย
มันยังติดเนืดอยู่เลย
ดีที่เราเป้งแล้วนะ
เยอะเลยค่ะตบไปเยอะเมื่อกี้เนี่ย ตบ
เฮ้ยไม่หันมา หน้าถีบมาก หีเนยเฮ้ยเขา
มึงไงมึงจะกัดกูใช่ไหม เอาเลย
เดี๋ยวมันโทรศัพท์
มึงกับกู มึงกับกูใครจะไปก่อนไอ้ มึงกูไปก่อนไหม เฮ้ย
นี่ครับสดๆเลยครับสดๆเลยครับสดๆเลยครับ
ไม่ดับแล้ว
กินตูดดิกินตูดดิกินตูดดิ
ให้มันสีดำออกมาดิ
มึงกินตูดดิคุณเตียว ไอ้เนยมึงกินตูดดิ
ไอ้มันต้องกินหมึกเลย
บ้าไง
เขาบอกให้กินหมึก
อ้าวเหรอ
ใช่ไหมกินหมึกได้ปะ กินหมึกดำๆได้ปะ กินได้ ลีลา
ไอ้เนยอ่ะ
ถ่ายดิ มึงกูใครอยู่ไง เอามึงจะกัดปากกูใช่ไหมจัด ไอ้เหี้ยมึงจะกัดกูใช่ไหม กัดแม่งเลยจัด กัดเอ้ย กัดแม่งเลยกัดกูใครอยู่กัน
หัว
ไอ้เหี้ย
หัว
แดกแม่งไปเลยกัดเนี่ยมึงกูไอ้กัด เย้
ชอบอย่างนี้ชอบ
พอละ